อ่า นี่ คุณน้าเหลิมนะครับ
ผมกดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวก่อนตั้งยัง ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วครับ
โอ้หลอกไม่ให้เรา บางทีก็ลืมกดเมื่อคืนเล่นกันแล้ว
เอ้าแล้วของพี่เล็กกับซุปเปอร์นาฬิกา
กินเหรอ
นี่
ตอนแรกผมบอกยังไม่เริ่ม เริ่มเยอะ เดี๋ยวเราซ้อมกันเลย
โค้ชตกห้องกับเราอีกเลย ตกห้องกับเราอีก
อ๋อมาเอาไอ้ตานีมาแก้ใช่ไหมอ๋อมีแก้มีแก้ เออรายการ
ผมเล่นก็คือที่เรา
ผมไม่ค่อยชอบถ่ายเท่าไหร่นะ ผมก็อยากลองถ่ายดูเฉย เอาแล้ว
กดแล้วยังนี่ผมกดยังเนี่ย
ยัง
ต้องกด
ต้องกดนะครับ
มันคิดแล้วมันลืม
เดินก็แพ้ไปครับนะเลย
เพิ่งมากดแล้วก็เมื่อคืนนี้แดงก็พามากด
ความวุ่นวายเป็นส่วนของชีวิต ใช่ที่เป็น นั่งเรือ นั่งเรือไป จะต่อ
เกมครับ มันมีนาฬิกาที่บอกไว้เมื่อวาน
แล้วก็โอนกินเรียน กินเลย แต่ว่ามันต้องเอาเรือไปกันตามไปมาเราตาม
ใช่ไหม
ยังไงแผนโอนเพื่อให้
โทรหาเลยจ้า กล่องไม่ถูกครบ
เดียวเลยอ่ะโอ้ไม่ได้บุกเลยเลย ไม่ได้นะเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
ไอ้ตัวที่ อันที่เล่นได้คืออุดมสุข
แล้วบอกขึ้นไม่ได้
ขึ้นเลยดีหรือเปล่า
<laughs> โดนแล้ว
เฮ้ยจริงเรากลับไปบ้านนั่นเลยจริงๆแล้ว
ไม่รู้ว่าผมมั่วหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเอง เออ
มันหายไปสองตัวเลยเหรอ
แล้วอยู่ใครบ้างอยู่ใน
ไอ้ตัวของเราอะครบอยู่เราตัวนึงเราเขียนเราไม่เขียนเลยนะตัวนั้น
อันนี้ไอ้ตัวนี้คือของ
พี่เขาให้
ให้เลย
พี่ต้นให้เราพี่ต้นให้เราให้กลุ่มความสุขเล่นกัน
แล้วอีกห้าตัว
นี่คือมาห้าตัว
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้เราเล่น
อ้าวอาจารย์ นั่งก่อนอาจารย์
เราเลยสบาย
แล้วที่อยู่ในถุง
ฮะ
แล้วที่อยู่ในถุง
พี่ต้นหิ้วมา แต่กล่องมันอยู่ครบเลยนะ มันแสดงว่าที่บ้านนั่นเหรอจะแกะออกมาแล้วอยู่ที่บ้านนั่นเหรอหรือว่า
ได้ได้
ตัวละ2,000
ขอบคุณมากนะครับ แล้วยี่ห้อน้ำ
เรื่องอะไร
ไม่น่าจะหายน่าจะอยู่ตาม เป็นไปได้ว่า เพราะของครบนี่คือ ของต้องอยู่
กดยัง
โอ้มันหลอกมาฆ่า ไม่คือกดเลยแล้วไม่กด
ไปหลอกเขาทำไมพี่โอนิสัยไม่ดี
แล้วเขาพี่เหลิมไม่ขายทอดได้อ๋อขายทอดอยู่
เอาเอสเปรสโซ่แก้วหนึ่ง
จะมีลาเต้อเมริกาโน่โกเลี้ยง
กูเรียนอะไรนะ
โกเลี้ยงยกล้อค่ะจะเป็น
เอาเลี้ยงเลี้ยงเลย ได้ตังค์เลย
ใส่นมนะคะ จะมีแบบนมกับไม่นม
โอยั่วเลย
โกเลี้ยงยกล้อจะเป็นกาแฟโกโก้ อร่อยหวานมัน
อันนั้นแหละ เท่าไหร่ครับ
ได้นะคะ มันปกติ
ปกติครับ
39 บาทค่ะ
สดไปเลย
ไม่เล่นแล้วเนี่ย
ตอนหนึ่ง
เป็นต่อเราทวงแล้ว อะไร ไม่ใช่เลยของที่
ไม่เข้ากลางไปไม่ได้ตามเล่น
กดเนี่ย อย่างนี้กดยังเนี่ย
ยังกด
ต้องกดลงไหม
ใช่ครับ เออไม่กดอ่ะ
เดินแล้วไม่กดเนี่ย
มันไปเก็บก็เสร็จแล้ว ไปถึงผมเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว มาแล้ว
เข้าไม่ได้ครับ เข้าเลยอันนั้นไม่ได้ หวงของที่ ฮัลโหล เออ ไม่มีอะไรทุกวัน อาหารเหรอ ไม่ทุกวัน เออเออวันนี้หลายหลายคนไง เออเออ อืมไม่ นานๆเจอกันทีอย่างเงี้ยเออ เออเออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงกำลังเล่นกับน้องโค้ช เออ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 
นี่ผมต้องฝึก นี่ผมต้องฝึกเดินโคนแล้วเนี่ย
โอเลี้ยงเลยเหรอ ได้แล้ว อ๋อ ขอโทษค่ะ
กดยัง
ใช้เวลานานนั่นเหลิม เอาแล้ว ลุกเข้าไปนะเหลิมลุกค่ะ
อย่าทำผมแรง
ทำแรงเหรอ ทำผมแรงเหรอผมกินลุกเข้าไป
อย่าทำผมแรง
ผมไล่มาเข้าไปอีก เอาแล้วนะเหลิมเรียบร้อยหวานกรอบ หวานกรอบไหม เอ้ย เห็นแล้วเรียบร้อย
ดูไป
ต้องยอมโดนนะ อย่าขัดขืนนะอย่าขัดขืน
ลุกแล้ว ไป
มันต้องลุกแล้วนะเสียดาย
อ้าวไม่ได้กวน
รู้ นี่ลุกไปก่อน กินเข้าไปเลยเรามัน
โอ้โห
อย่าไปให้เหลือ ก็เหลือทำกับเราไว้เยอะเหลือทำกับเราไว้เยอะ กินเข้าไปอีก
กินหมดเลย
กินเข้าไปอีก
โอ้โห
อย่าทำหนู อย่าทำหนูกดไว้ก่อน ลุกเข้าไป ลุกเข้าไปให้มันโล่ง
โอ้มันจะกดอีกแล้ว
เออ
ไม่ เป็นภาระจริงๆ
เออภาระเหรอ แน่
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ เอ๊ะกลับบ้านค่ะนี่ กลับบ้านค่ะ ค่ะเคยมา
นั่นเลยไม่กดนะนั่นเลย
เดี๋ยวดูเมนู
เออเดินแล้วก็กดสิครับเออ
เมนูแนะนำจะเป็นข้าวผัดกะปิค่ะ ก็จะมีพวกเส้นด้วยผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวข้าวไก่
อืม วัดถูก
เอาเป็นข้าวคลุกกะปิหนึ่ง แล้วก็
ข้าวคลุกกะปิอาจจะนานนิดนึง
โอเคได้แล้วก็ผัดผักบุ้ง
เดินยัง
เผ็ด
เดินเลยไม่ยังไม่เดินกดก่อนละอ่ะอ่ะเดินเดินเดิน
เผ็ดน้อย
นั่นเลยนั่นเลย โดนแน่นอน เอาเหรอจ๊ะ แน่ใจคอ
สาม
ใจคอ
สี่
มีออเดอร์เข้าไปนะคะออเดอร์กลับบ้านเข้าไปนะคะออเดอร์กลับบ้านเข้าไปนะคะ
ห้า หก
อืม ไม่รู้ละ อืม
แปด เก้า 10
กินยังไงดีนะ อ๋อต้องเดินอย่างนี้ รู้ละรู้ละเดินยังไง เออไปเดินชึกชักชึกชักกันนาเขาทำไมเออ10แล้ว10แล้วครับ
11
นี่แล้วเข้าไปกิน
12 13
กินเข้าไป นับใหม่นะ
4
หนึ่ง
5
กดนาฬิกาด้วยนะนี่
6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ลุก
21
ลุก
22 23 24 25 26 27
นั่นแหละ
26 28 29 30 31 32 33
34
ไล่ก็ไม่เป็นกับเขาด้วย
35 36 37 38 39
นี่ ชนะ โอเค
อันนี้จริงๆอะ